สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นายอีกแล้วนะคะ โอ้โห เช้านี้บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะ เริ่มเย็นแล้วสงสัยจะเข้าสู่ฤดูหนาวจริงๆแล้วแหละ เพราะว่าใบไม้เริ่มร่วงหล่นกันแล้ว โดยเฉพาะใบไผ่ของพี่นาเนาะ วันนี้พี่นาก็จะพาไปดูอะไรบางอย่างนะคะ จากบอนสีของพี่นาเนาะ ก็มีญาตินำมาให้นะ ก็หลายกระถางแล้วนะตอนนี้เนาะ พี่นาสงสัยอยู่กระถางหนึ่งก็คืออ่าเสน่ห์จันแดงโกเมนนะ มันมีเม็ดสีชมพูนะคะ อยู่ที่ใต้กกเขาอะ พี่นาไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะ อืม มันจะใช่ไข่บอนสีอย่างที่เขาพูดกันไหมอะ พี่นาก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ก็เลยพาพี่ๆน้องนะคะ คนที่เอ่อเก่งทางด้านเรื่องเลี้ยงบอนสีนะ มาชมให้พี่นานะว่ามันเป็นไข่ ไข่บอนสีหรือว่าเป็นอะไรนะ ก็คลิปนี้ก็ด้วยความสงสัยเนาะ ก็เลยพาพี่ๆน้องมาดูนะคะ นี่แดดเริ่มลงนะ แต่เป็นแดดอุ่นๆนะคะ ชอบชอบนะ ยามเช้าแบบนี้พี่นาชอบเข้าสวนค่ะถ่ายไปดูวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยก่อนนะคะ <laughs> นี่บอนสีของพี่นา ทีละต้นสองต้นนะเขานำมาให้นะคะ ก็เริ่มเยอะขึ้นนะคะ นี่เจ้ากรุงไกเซอร์นะล่าสุดที่ได้มาเนาะ ทำคลิปไปเมื่อวานนี้นะคะ เนี่ยเขาก็แตกเป็นยอดมาแล้วนะคะ เป็นยอดใหม่หนึ่งยอด แล้วก็เป็นยอดเล็กๆนะคะหน่อเล็กๆอีกหนึ่งหน่อนะคะเนี่ย ส่วนสีเหลืองๆเนี่ยเป็นปุ๋ยนะคะ พี่นาใส่ปุ๋ยให้เขาเนาะ ปุ๋ยที่เขานำมาให้ด้วยนะคะ อันนี้เมื่อเช้าก็แยกนะ แยกต้นทูนนะคะ ไปปลูกอีกนะคะ อยากให้เขาลงดินมากกว่าอยู่ในกระถางนะคะ ทูนหรือว่าออดิบนั่นเองนะคะ สวยนะอันนี้ก็อาโกนิมานะคะ ก็สวยค่ะ เนี่ย ที่พี่นาจะให้ดูก็เสน่ห์จันแดงโกเมนเนี่ยแหละค่ะ ต้นนี้เลยนะคะ เนี่ยมียอดออกมาแล้วค่ะ เขามีหน่อมียอดออกมาแล้วนะคะ ใบสวยมากเลยค่ะ คนให้มาบอกว่าชื่อเสน่ห์จันทร์แดงโกเมนนะคะ เนี่ย มันมี มันมีเม็ดกลมๆสีชมพูแบบเนี้ยค่ะ ขึ้นอยู่กับ เอ่อ ที่ในกระถางแบบนี้เลยนะ แต่ว่าเขาไม่ได้ว่าให้เห็นอย่างนี้นะ เพราะว่าพี่นาแบบว่าพรวนดินนะ พรวนดินให้เขานะ ก็เห็นอันนี้หมกอยู่นะคะ มันไม่ใช่พลาสติกนะคะ เนี่ย เป็นแบบนี้เลย พี่นาก็ไม่แน่ใจนะ ว่าเป็นอะไรนะ มันจะใช่เม็ดบอนหรือว่าไข่บอนเปล่าคะ ใครรู้ตอบพี่นาบ้างเนาะ พี่นาไม่กล้าที่จะไปแกะดูนะคะ เพราะว่าเกิดว่าเป็นไข่บอนอะไรอย่างที่เขาพูดกันนะ ก็จะเสียดายเนาะ เนี่ยก็แตกยอดนะคะ เคยดูช่องนึงเขาบอกว่าถ้าบอนต้นไหนมีอายุมากแล้วนะคะ ก็จะมีไข่บอนด้วยนะ ก็แปลกดีนะคะ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะคะ พี่นาก็นำมาให้พี่ๆน้องๆช่วยพี่นาดูเนาะ ใครรู้ก็ตอบพี่นาด้วยนะ แต่ว่าเขาไม่ใช่พลาสติกแน่นอนนะคะ พี่นาจับจับดูแล้วนะ ไม่ใช่พลาสติกอะค่ะ ก็ไม่แน่ใจ คนให้ก็ไม่รู้นะคะ ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะ สวยอะ เป็นสีชมพูเลย ก็มีหลายอย่างแล้วนะของพี่นาก็เพลินดีเหมือนกันนะ มันทำให้เราแบบว่าสงบร่มเย็นดีนะ อยู่กับต้นไม้นะ พี่นาอยากได้ฮกหลงนะ เดี๋ยว เดี๋ยวว่าว่างๆจะออกไป ออกไปดูแล้วก็ไปจะซื้อสักต้นหนึ่ง นี่ดูไอ้อะไรนะ สาวน้อยปะแป้งของพี่นา เหลือแต่ก้านค่ะ เหลือแต่ก้านเนาะ แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอามาให้พี่นาใหม่เนาะ เนี่ย <laughs> พี่นาสงสัยมากเลย เป็นเม็ดเล็กๆเนี่ย เนี่ย สีชมพูสวยเชียวค่ะ ไม่กล้า ไม่กล้าที่จะไปแกะเขา ก็รอ รอดูไปเรื่อยๆนะว่าเป็นอะไรกันแน่ ถ้าเขาเป็นไข่บอนสีจริง เดี๋ยวก็คงจะแตกเป็นต้นใช่ไหมอะ ปล่อยเขาดีกว่าเนาะ ก็สวยดีนะ ถ้าเป็นจริงๆก็แปลกดีเนาะ พี่นาก็นำมาดินที่พี่นาหมักไว้นะ จาก เอ่อ ฉำฉาหรือว่าจามจุรีนะ ใบฉำฉาจามจุรี แล้วก็ปุ๋ยคอกนะ จากสัตว์เลี้ยงของพี่นาเนี่ย พี่นาหมักหมักดินไว้นะ ก็เอามาใส่ให้ไง แล้วก็พรวนพรวนดินปุ๊บ เจออันนี้เลยค่ะ เจออันนี้อยู่ อยู่ อยู่ใต้แต่ว่าไม่ลึกมากนะ อืม พี่นาก็เออสวยดี ก็เลยมาทำคลิปให้พี่ๆน้องๆช่วยดูนะคะ เพลินดีค่ะ ชักเริ่ม ชักเริ่ม มีความสุขกับต้นไม้อีกหนึ่งรอบแล้ว แต่ก่อนก็ห่างหายไปครั้งหนึ่งแล้วนะสำหรับเรื่อง ไม้ใบแบบนี้นะ แต่ก่อนพี่นามีเยอะมากนะไม้ใบอ่ะ บอนสีเสน่ห์จันทร์ขาว มีหมดจันทร์ขาวของพี่นานะ มีกระถางใหญ่มากๆเลย พี่นาไม่ค่อยสนใจเนาะ คือปล่อยรดน้ำรดน้ำพอหน้าแล้งเขาก็ย่อยไปแล้วพี่นาก็ทิ้งกระถางไปเลยนะ ไม่เห็นคุณค่าว่างั้นเถอะ ตอนนี้ชักเริ่มแบบว่าได้คิดแล้ว เดี๋ยวพี่นาก็จะมาฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการปลูกพวกพวกราชินีไม้ใบพวกนี้นะ เพราะว่ามันสวยอะ มีความสุขมากๆเลยนะ เนี่ยก็มีหลายอย่างนะก็ให้มา อันนี้อะไรนะ อะไรใบบัวจำไม่ได้แล้ว ทูนหรือว่าออดิบนี่ก็กินสดๆกรอบๆนะคะ ลอกลอกลอกแล้วก็กินกับส้มตำ โอ้โห อร่อยนะ แต่ก่อนก็เหมือนกันมีเยอะมากค่ะ ปล่อยให้ตายหมดเลยนะ แต่ก่อนมีเป็นเป็นไร่เป็นสวนเลยนะ พี่นาจะจัดโซนหนึ่งสำหรับออดิบเนี่ยเลยนะ โอ้ยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพี่นาจะกลับมาฟื้นฟูอีกครั้งนะ ไม่ปล่อยปละละเลยแล้วนะงวดนี้ ขอแก้ตัวนะ ขอแก้ตัว สวยเนาะ ค่ะ พี่นาก็พามาชมนะ เพลินๆ แล้วก็มาถามพี่ๆน้องๆด้วยนะว่าไอ้เม็ดชมพูนี่มันคืออะไร มันจะใช่เม็ดบอนไหม ไข่บอนสีไหมนะ เนี่ย อันนี้เดี๋ยวก็ อันนี้เขาก็มี มีดอกแล้วนะ แล้วก็มีหน่อแล้ว เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวพี่นาจะนำกระถางมาแยก มาแยกออกนะ เพราะว่าแยกได้แล้วนะ ตรง ตรงข้ามบ้านพี่นาเนี่ยเขาก็ขายบอนสีนะ พี่นาก็ไปมองมองชมชมเหมือนกันแต่ยังไม่ถูกใจนะ พี่นาอยากได้ฮกหลงค่ะ เดี๋ยวจะต้องไปดูด้วยตัวเองเนาะ พี่นาไม่ชอบสั่งทาง สั่ง สั่งออนไลน์ พี่นาไม่ชอบ พี่นาชอบที่แบบว่าไปซื้อยกมาเลยนะคะ แถวนครสวรรค์เยอะค่ะ เยอะ แหล่งต้นไม้นะคะ เดี๋ยวว่างๆจะไปซื้อนะ ขอซื้อนะ ขอซื้อฮกหลงสักต้นหนึ่ง ชอบมากเลยนะคะ พี่นาชอบสีของเขา ค่ะ พี่นาก็พามาชมเนาะ เพลินๆค่ะ อาจจะยาวไปนิดนึงนะ สำหรับคลิปนี้ก็พาชมบรรยากาศไปด้วยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเนอะ อโกนิมาก็สวยนะ เอาจริงไม่จำเป็นเฉพาะบอนละค่ะ ไม้ใบทั้งหลายเนี่ย เออ ถ้าเราเลี้ยงและดูแลเขาดีๆนะ ใบสวยไปหมดละค่ะ ชอบ <laughs> วนไปวนมามาอยู่มาดูตรงนี้ค่ะ สวยอ่ะ อืม ก้านก็สวย อะไรเอ่ย สีชมพูเม็ดนี้คืออะไรเอ่ย เมื่อวานเขาก็นำมาให้อีกนะสำหรับอโกนิมานะ เห็นบอกว่าจะเอาอโกนิมาสีชมพูมาให้พี่นาเนาะ เมื่อวานที่ทำคลิปไปก็คืออโกนิมาวาเลนไทน์นะเขาว่าอย่างนั้นนะ พี่นาไม่รู้จักชื่อหรอกค่ะ เขาบอกมาก็บอกไปอีกทีนึงเนาะ อ่า แล้วก็นี่เจ้ากรุงไกเซอร์นะเนี่ย อือฮึ ความจริงอ่ะให้เลือกสองกระถางอีกกระถางจะเป็นทรงพุ่มนะ เป็นทรงพุ่มแล้วก็มีแตกยอดออกมา แตกหน่อมาเต็มเลย แต่พี่นาไม่ชอบ พี่นาชอบใบอันนี้เขามากกว่า มันจะเป็นทรงสูงๆนะ แต่จริงๆเขาบอกว่าใครที่เขา เลือกเป็นน่ะเขาจะเลือกอันนั้นมากกว่า เพื่อที่จะนำมาขยายได้หลายกระถางเนาะ ไม่รู้สิพี่นาชอบ <laughs> ชอบลูกทรงสูงๆแบบนี้ก็เลยเลือกกระถางนี้นะ จ้ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ